สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดส่องบ้านกันต์ พลอยสุดอลังการกว้างใหญ่อย่างกับสนามฟุตบอลประกาศข่าวเรื่องเบบีคนแรกมาแล้วเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาสำหรับคู่ของพิธีกรนักแสดงหนุ่มหล่อกันต์ กันตถาวรและภรรยาสาวสวยพลอยอัยดาจนปัจจุบันสาวพลอยมีอายุครรภ์กว่าสามสิบเจ็ดสัปดาห์แล้วอีกไม่นานเกินรอก็จะได้เจอหน้าลูกชายคนแรกตอนนี้ทั้งคู่ก็เริ่มเข้าคอร์สพ่อแม่มือใหม่ฝึกการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดขณะเดียวกันบ้านก็มีการปรับเปลี่ยนขยับขยายใหม่เพื่อต้อนรับลูกชายซึ่งล่าสุดหนุ่มกันต์ได้เปิดบ้านหลังโตที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติต้นไม้สีเขียวเต็มไปหมดบนเนื้อที่ หนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตรใหญ่มากแม้แต่หนุ่มกันต์ยังออกปากเลยว่าการใช้สอยเดินในบ้านเหมือนเดินรอบสนามฟุตบอลเป็นบ้านทรงโมเดิร์นเก๋บ้านมีสองตึกมีชั้นดาดฟ้ามีสระว่ายน้ำซึ่งบ้านรีโนเวทเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งจะสวยและน่าอยู่มากแค่ไหนวันนี้เรามีภาพมาฝากกันด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ